The Voice Presented by True Move H สี่ จี สาม จี และ Wi-Fi ร่วมสนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน Oppo อาร์ เซเว่น Plus กลับเข้าสู่ The Voice Season สี่ ยังเหลือผู้เข้าแข่งขันอีกมากมาย ที่รอขึ้นสู่เวที Blind Audition ในวันนี้ ซึ่งผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปก็คือคู่หูพี่น้องคู่นี้ คุณคิงและคุณเคน
ผมคิงครับสิริชัยสุภาพบุรุษ
ผมเคนครับ ปฏิพัฒน์สุภาพบุรุษ
เราสองคนเป็นพี่น้องกัน
ค่ะคิดว่าจะแยกกันไหมถ้าเกิดว่าเข้าไปแล้วแบบ
อืม
ดังสาวกรี๊ดเลยอย่างนี้
เดี๋ยวอย่างนี้ต้องดูต้องดูที่แฟนคลับก่อนครับ แฟนคลับใครเยอะกว่า ถ้าของผมเยอะกว่าผมแยก ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อ๋อเหรอ
โจทย์ที่ตั้งกันไว้ก็คือต้องการนำเสนอตัวตนของพวกเราสองคนเนี่ยออกไปให้ได้ ให้มากที่สุด
ให้ได้มากที่สุดใช่
อืมถ้าไม่สำเร็จอย่างน้อยๆก็ได้นำเสนอครับ
ใช่ อย่างน้อยๆคนก็ได้รู้ว่าเราเป็นแบบนี้นะ เราตัวตนเราคือแบบนี้นะ
ใช่
น่าเสียดายกลับต้องตายด้วยพิษงู ถ้าเธอไม่อยากอยู่กับฉันจริงๆก็ยินยอมทุกสิ่งให้เธอทิ้งไป ฉันขอแค่เพียงให้เวลาหน่อยได้ไหม อยากเล่านิทานให้ฟัง ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำพัง ไปเจองูเห่ากำลังใกล้ตาย สงสารจึงเก็บเอามาเลี้ยงโดยไม่รู้สุดท้ายจะเป็นอย่างไร คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรักเป็นกังวลว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่างแต่สุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสียดาย กลับต้องตาย คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรักเป็นกังวลว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่างแต่สุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสียดายกลับต้องตายด้วยพิษงู
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยครับผม
ครับผมชื่อเคนครับ
ผมคิงครับ
เราเป็น
พี่น้องกัน
พี่น้องกันครับ
ใช่ครับ
นามสกุลสุภาพบุรุษ
ใช่
อ่าใช่นะครับ
เท่ไหม
เท่มาก
เล่นกันเองนะ
ใช่ใช่
เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยนะใช่ที่แบบว่า
เหมือนเดิมครับเอาตรงๆเลยคือ นักร้องอาชีพเนี่ยมันจะมีปัญหาตรงนี้ครับด้วยความที่เราต้องเล่นดนตรีกลางคืนด้วยผมเคยเป็นไง บางครั้งมันต้องพยายามร้องให้เหมือนต้นฉบับด้วย พอมีคนขอเพลงมาร้องไม่เหมือนเขาก็ว่าเราอีกเราก็เลยพยายามเล่นให้มันเพราะที่สุดให้เหมือนต้นฉบับที่สุดจนเราลืมหาความเป็นตัวของตัวเองมันเป็นการบ้านที่เราจะต้องไปหามัน ออกมาให้ได้
จริงๆแล้วก็อยากอยากกลัวนะคะต่อให้คนจะบอกว่าทำไมร้องไม่เหมือนต้นฉบับ ถ้ามันดีจริงอ่ะ คุณแล้วคุณยืนยัน มันเหมือนความพยายามของเราต่อให้คุณโดนปฏิเสธมากี่ครั้งคุณยืนยันว่าคุณมีของดีจริงๆในตัวคุณคุณพยายามหลายๆครั้งเข้า วันหนึ่งคนก็จะต้องยอมรับคุณนะคะก็ขอให้ สู้ต่อไปนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อะไรเลย
เต็มที่เต็มที่
อุ้ยแต่ว่าสนุกมากเลยนะสนุกไหมคะบนเวที
สนุกมากพี่
ไม่เป็นไรเนอะเอาใหม่นะคะปีหน้า
ครับครับได้ครับ
สุดยอดมากๆเลย
ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปเป็นหนุ่มมาดขรึมจากจังหวัดเชียงใหม่
สวัสดีครับผมเบสครับทิตินันท์อ้นปานะฮะอายุ ยี่สิบห้า ปีครับทำงานเป็นนักดนตรีอยู่ที่เชียงใหม่ครับสมัยมัธยมพี่ชายผมก็เป็นคนบังคับให้ผมมาเล่นกีตาร์แล้วจากนั้นก็ได้ซ้อมกันเรื่อยๆเป็นวงดนตรีของโรงเรียนแล้ววันที่ซ้อม นักร้องหลักไม่มาผมก็เลยต้องจำเป็นต้องไปร้องไกด์แทนแล้วพอเริ่มได้จับมัน มันเริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆจนการร้องเราดีขึ้นแล้วเรารู้สึก โอเคกับเสียงร้องเราอ่ะ
อันนี้เพื่อนร่วมวง
ครับ
มือกีตาร์นะครับร้องเป็นไงโอเคไหม
โอ้ชอบคือผมไปจองตัวตั้งแต่ยังเป็นทหารอยู่ครับ
อ๋อมีจองตัวกันด้วย นี่แสดงว่าไม่ธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคอยฟังนะครับ
ไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้มาก่อน มันตื่นเต้นมากๆตื่นเต้นจริงๆนะฮะ อยากพิสูจน์ตัวเองครับจะดีอย่างที่กรรมการเขาชอบหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ ก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับเต็มที่เลย สู้สุดๆแล้วครับ
เธอเคยเชื่อไหมเราต่างเกิดมาเพื่อใคร คนหนึ่ง ทุกคืนวัน จะมีชีวิตเพื่อกัน และกัน เธอกับเขา จะแบ่งปันอากาศหายใจ และจะใช้ ทุกวินาที ร่วมกัน ไม่ใช่แค่เธอ ไม่ใช่แค่เขา มีอีกหลายคนเชื่อในสิ่งเหล่านี้ ที่เธอกับเขา และอีกมากมายเรียกว่าความรัก ที่ช่วยเปลี่ยนโลกใบนี้ ให้หมุนไป ทำให้ยังคงหมุนไป กับสิ่งเหล่านี้ ที่เรียกว่าความรัก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเบสครับ
เบส
เบส
เบสที่สุด
ใช่ครับ
โอ้โห จี๊ดจ๊าดมากอะ
เสียงพุ่งมากอะ
เสียงพุ่งมากอะ
เสียงพุ่งมากคุณคะ เหมือนคุณขี่จรวดพาพี่ไปด้วยคน
คุณเบสเป็นนักร้องอาชีพป่ะครับ
ใช่ครับเป็นนักร้องอาชีพครับ
อืม
พลังเสียงเยอะมาก
เสียงเยอะแต่ว่าแบบเวลาพุ่งอ่ะมันมีขอบอ่ะคนเนี้ยพุ่งแบบมีขอบมีขอบเขตของมันแบบไม่ไม่พุ่งกระจุยกระจายอ่ะนี่พุ่งแบบ
ร้องร้องอาชีพแบบไหนร้องผับ
ร้องเป็นโฟกซองครับ
เหรอ
สองชิ้น
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนตอนร้องโฟกใช้เสียงเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บางบางเพลงครับ
เอาเพลงหวานหวานในเพลงหวานหวานที่ไม่ได้ใช้เสียงเยอะๆร้องไง
อ่า
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ Oh yeah ครับ
เอ
คือ
อเขาเขาบังคับเสียงเขาได้เขาควบคุมลมได้หมดเลย
มีเอกลักษณ์มาก
เป็นคนที่มี
เออ
groove ดี
เออ
และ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 คนร้องโฟล์กไม่ต้องไปตีกับวงดนตรีทั้งวงตลอดเวลานะ
ใช่ใช่
ก็เลยแบบ มีมี
ได้ยินได้ยินเสียงตัวเองอะเวลาเราร้องกับโฟกใช่ป่ะเรา
ได้ยินใช่ใช่ใช่
ร้องกับเครื่องดนตรีน้อยชิ้นเนี่ยมันดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องไปแข่งกับเสียงอื่นๆแล้วได้ยินเสียงตัวเองมันจะควบคุมหนักเบาได้ดีกว่าเริ่มร้องมาจากวงใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะ
เออ groove ดี
กรุ๊ปดี
พลังดี
เสียงต่ำพี่ดีมากด้วยนะไม่ใช่เฉพาะเสียงสูงช่วงที่พี่ร้อง
อ่า
เออ
ต่ำมามันแน่นน้อยคนที่จะร้องเสียงต่ำและฟังดูแน่นเป็นแผงแบบนี้
เมื่อกี้เพราะมากนะร้องเพลงเพลงที่สองนี่เขาร้องเพลงใครไม่รู้เพราะมากอะ
เพลงเพราะครับ
แล้วครับ เนี่ย คุ้นๆเหมือนกัน
เจ้าของเพลงแบบหล่อมาก
คุ้นๆ คุ้นๆ
รู้ร้องดีร้องดีกว่าต้นฉบับอีกโอ้โหน้อง
เขา
พี่ไม่พี่ พี่ไม่อยากพูดถ้าต้นฉบับได้ยินจะอายมากอายย่ายย่ายมากอ่ะ
ครับ
พี่ถามอีกคำหนึ่งมีเมย์หรือยัง
มีแล้วครับ
มีแล้วไปอยู่ข้างนั้นยังไม่มีมาอยู่ข้างพี่ เลือกกันง่ายๆแบบนี้
พี่จะหาให้ใช่ไหมครับ
ฮะ
พี่จะหาให้ใช่ไหมครับ
พี่กำลังหาผัวอยู่
อ๋อ
พี่พูดเล่นเนี่ย
เล่นเล่นดนตรีด้วยป่ะครับ
เล่นด้วยครับ
โอ้แจ๋วเลยอะครบเครื่อง
เล่นเล่นอะไรครับพี่
เล่นกีตาร์กีตาร์โปร่งครับตีคอร์ด
อื ม ถ้าเล่นกีตาร์โปร่งร้องเนี่ย ผมว่าอยู่กับ
อย่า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 สิงโตอยากอยากไปอยู่ในกรงไหมสิงโต
อยู่กับพี่คิมเนี่ยเหมาะเลยเพราะจะได้ดีดกีตาร์ให้พี่คิมด้วยไง
เฮ้ย
แต่มันจะอันตรายนะ
อยู่เอออยู่พี่ดีกว่าอยู่พี่สนุก
อ่า
เออ
ทำไมอยู่ฉันอันตรายเป็นไร
อ้าว เมื่อกี้เธอบอกเธอหาอะไรอยู่นะ
ฉันพูดเล่นถ้าฉันหาจริงเหรอโต๊ะข้างๆฉันได้มาตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้ว อยากจะคุย
เขามีครอบครัวแล้วใช่ไหมเขามีครอบครัวแล้วครับผม
ถ้าไม่อยากให้แฟนลำบากใจก็อยู่กับพี่โจ้แล้วกัน
ถ้าชอบเทียนหมี่มี่ก็อยู่กับพี่คิม ครับ
คุณน่ะ
ฮะ
เขียนมี่มี่ไม่ดีตรงไหนเขียนมี่มี่ใช้เปียแชร์แชร์ยิกได้หมดเลยไม่ดีตรงไหน ได้เวลาเลือกแล้วค่ะ